สวัสดีครับ อยู่กับผม Boonsong Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้ จะมารีวิว สินค้าตัวหนึ่งนะครับ เป็น PU Foam นะครับ จะเอามา อุด รอยรั่วรอยแตกนะครับ ตามหลังคาตามช่องกระเบื้องอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยว เรามาเปิดดูกันเลยนะครับ ของ สั่งมา 3 วันได้นะครับ ส่งค่อนข้างจะถึงไวนะครับ เดี๋ยวเราแกะกล่องดูกันเลยนะครับ ก็สั่งมา 3กระป๋องเนาะ3กระป๋อง นะครับ ก็ สั่งจาก Shopee นะก็ดูตามรีวิวใน ที่เขาขายเขาบอกก็ ให้5ดาวอยู่หลายคอมเมนต์อยู่นะก็เลยจะลอง มา เอามาใช้ดูนะครับ เพราะว่าที่บ้านมีปัญหาเรื่องของ หนู นะครับ หนูเข้าหลังคาใต้ฝ้า นะครับ เข้าไปใน ข้างบ้านเนี่ย มีรูกระเบื้องนะครับ คือไม่ได้ปิดช่องนะ ช่างก็ไม่ได้ปิดช่องให้นะครับ ก็ หนูเนี่ยก็จะมาวิ่งเล่นอยู่ใน ฝ้า มาวิ่งเล่นอยู่ในฝ้านะครับ แล้วก็มาทำรังทำอะไรอยู่ในนั้นนะครับ ก็ปัจจัยเสี่ยงอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของงู ถ้ามีหนูที่ไหนนะครับ งูก็จะตามไป โอเคครับ นี่ก็ โฟม โพลียูรีเทนเนาะโพลียูรีเทนอเนกประสงค์นะครับ อันนี้ซื้อมา3กระป๋องนะครับ รวมค่าส่งแล้วเนี่ยกระป๋องละ110 บาทนะครับ กระป๋องละ110 บาทนะครับ อันนี้เดี๋ยวเอาไปลองใช้ดูนะครับ ว่าจะ ได้ผลดีขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปลองใช้กันเลยครับ ครับข้างกระป๋องก็จะมี นะครับ มีบอก ลักษณะสินค้านะครับแล้วก็มีวิธีการใช้ แล้วก็มีข้อควรระวังนะครับ บอกว่า ระยะเวลา สีของโฟมเนี่ยเหลืองอ่อนนะครับ ระยะเวลาเซตตัวอยู่ที่ 8-10 นาที อุณหภูมิในระหว่างใช้งาน 5 องศาถึง 35 องศานะครับ อุณหภูมิที่เหมาะสม 18 องศานะถึง 25 องศา ทนอุณหภูมิระยะสั้น 40 องศาถึง 110 องศา นะครับทนอุณหภูมิระยะยาว 30 องศาถึง 80 องศานะ วิธีการใช้งานนะครับก็ เขย่ากระป๋องก่อนใช้งานนะครับทำความสะอาดพื้นผิวให้สะอาดนะครับ อาจพ่นน้ำบนพื้นผิวเล็กน้อย นะครับ นำปืนฉีดหรือหลอดฉีด มาประกอบ เข้าที่หัวฉีดให้แน่นนะครับ คว่ำกระป๋องลงและฉีดให้ทั่ว แล้วก็ตัดเนื้อโฟมส่วนที่เกิน ที่ไม่ต้องการออก ด้วยมีดนะครับ ข้อควรระวังก็ เก็บให้ห่างจากมือเด็กนะเก็บให้ห่างจากแสงแดดและอุณหภูมิจัด เกินไปเกิน 40 องศาห้าม เจาะหรือเผาทำลายหลังใช้งานหมดห้ามสูบ บุหรี่ระหว่างใช้งาน ขณะใช้งานควรสวมถุงมือและแว่นตาเซฟตี้และห้ามสัมผัสโฟมหากยังไม่แข็งตัวอันนี้ก็ขนาด 500 มิลลิลิตรเนาะ โอเคครับเดี๋ยว เราเอาไปใช้งานจริงกันเลยดีกว่า นะครับก็อันนี้เป็นช่องหลังคานะครับที่หนูเข้าไป เป็นหลังคาครัว นะครับเดี๋ยวเรา ต้องเอาน้ำ ทำความสะอาดก่อนนะครับ ยาวช่างไม่ได้เอา ที่กันหนูใส่นะครับ เดี๋ยวเราต้องพ่นยาวไปเลย เดี๋ยวใช้น้ำเอา ใช้ฟองน้ำนะครับชุบน้ำแล้วก็เอามา ทำความสะอาดระหว่าง กระเบื้อง จากกระป๋องนะครับ เขย่ากระป๋องเสร็จแล้วก็เปิดฝา เสร็จก็เอา ตัวนี้สวมนะครับจะเป็นเกลียว หมุนให้แน่น ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราลองไปฉีดเลย หลังจากนี้เราก็รอให้แข็งตัวนะครับ โฟมก็จะขยายตัวเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมทำให้เสร็จเดี๋ยวมาดูอีกทีนะครับจะทำให้ยาวไป ครับก็ โอเคครับก็ พื้นที่ ความยาวนะครับ กระเบื้องเนี่ยประมาณ4 เมตรนะครับ ก็3กระป๋องนะพอดีเหลือหน่อยๆนะครับ เหลือนิดนึงนะครับก็เดี๋ยว ตอนนี้นะครับมันกำลังเซตตัวอยู่นะครับเดี๋ยวเรารอให้แห้ง แล้วก็มาตัด นะถ้าแห้งแล้วเนี่ยมันจะมี ครับลักษณะ นี่ครับ เป็นโฟมแข็งเลยนะเป็นโฟมแข็งเลย นะครับ ก็ เดี๋ยวเรารอ ให้มันแห้งสนิทนะครับแล้วทิ้งไว้อย่างนี้ สัก คืนหนึ่งนะครับ ก็โอเคนะถือว่า คุ้มค่านะครับ กับ330นะกระป๋องถูกกระป๋องละ110 บาท นะรวมค่าส่งด้วย ก็ถือโอเคครับ ครับก็วันนี้นะครับก็ขอจบ รีวิว การใช้ โฟมอุด รูรั่วรูช่อง ต่างๆนะครับ ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืม กด ไลค์กดแชร์กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ